กศน.อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส ขอนำเสนอ
ปราชญ์และภูมิปัญญา
นางสาวฮามิดะห์ มาหามะ จบการศึกษา ม.ปลายจากกศน.อำเภอบาเจาะ ที่อยู่ สิบสี่ทับสอง หมู่ สาม ตำบลบาเระใต้ อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส เป็นปราชญ์ชาวบ้านด้านการจักสานกระจูด สามารถสอนผู้เรียนและนำผลิตภัณฑ์ไปจำหน่าย และออกบูธต่างๆ ปราชญ์หรือภูมิปัญญาได้มีการจัดตั้งกลุ่ม เพื่อที่จะให้มีการรวมตัวเป็นกลุ่ม
กลุ่มตำบลบาเระใต้ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของพืชในท้องถิ่นที่เหมาะจะนำมาทำผลิตภัณฑ์ได้อย่างหลากหลาย จึงทำให้เกิดเป็นกระเป๋ากระจูดเพื่อเพิ่มมูลค่าและเพื่อให้เกิดอาชีพในชุมชน นอกจากนี้ยังสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้อีกหลากหลาย เช่น กล่องทิชชู่ที่ใส่ขยะ กระเช้า กระเป๋า และอีกมากมายที่สามารถออกแบบได้ เรียกได้ว่ากระจูดหนึ่งตัวสามารถใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย ผลิตภัณฑ์กระเป๋ากระจูดนั้นมีความคงทน มีความทันสมัย เหมาะกับผู้หญิงทุกช่วงวัย และสามารถใช้ได้ในทุกโอกาส ปัจจุบันหลายคนอาจจะรู้จักและคุ้นตากับกระเป๋าสานเป็นอย่างดี เพราะถือว่าเป็นที่นิยมของสาวๆ สำหรับใช้ในการถ่ายภาพต่างๆ ให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วกระเป๋าสานจากกระจูดมีความนิยมมาอย่างช้านาน เรียกได้ว่าเป็นเครื่องสะท้อนประเพณี และยังสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมอีกด้วย เนื่องจากเป็นการนำวิธีการสานแบบโบราณมาประยุกต์ใช้ให้เกิดความหรูหราในปัจจุบัน โดยกศน.อำเภอบาเจาะได้เข้ามาส่งเสริมการจัดตั้งกลุ่มอาชีพขึ้นจำนวน สิบ ชั่วโมง ซึ่งมีประชาชนที่สนใจเข้าร่วมมีโอกาสในการเรียนรู้และสร้างอาชีพให้มีรายได้ในช่วงที่โควิด สิบเก้า กำลังระบาด กลุ่มจัดสานกระเป๋ากระจูดตำบลบาเระใต้มีผลิตภัณฑ์จากกระจูดมาแนะนำให้ผู้ที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่กศน.ตำบลบาเระใต้หรือสแกน คิว อาร์ Code เพื่อการสั่งซื้อได้เลยค่ะ